เราจะมาที่ ร้านสองฝั่งคลอง มาดูกันว่า เป็นไงบ้างแต่บรรยากาศก็ดีนะ เนี่ยทางเดินเข้าไปร้านแบบโอ้โห นี่เหมือนวังเลยนะ ไวท์ดีโคตร แล้วเรามาถึงทางเข้าแล้วโอ้โห เนี่ยทางเดินมาโคตรดีไว้โคตรแจ่ม
ใช่ป้ายบอกว่าตรงนี้
เออบรรยากาศดีจังเฮ้ยมีพายคายักด้วยอ่ะ มีมีพายคายักด้วยอ่ะ บรรยากาศโคตรเวอร์มีพายคายักด้วยอ่ะอยากพายเลยอ่ะ เออบรรยากาศดีจัดเลยเฮ้ยมี
สีขาว
น้องหมาด้วยอ่ะ ใครนึกว่าหุ่น <laughs> ดีฮะ บรรยากาศโคตรดี ดูฮะ แล้วนี่คือเป็น คารานันใช่ไหมผมไม่แน่ใจอ่านอ่านถูกว่าแต่ว่า อ่านว่าอักรานะกาลานานโอ้ซึ่งแบบ ไว้โคตรดีแล้วเนี่ยร้านที่เราจะมานั่งกินครับผมสองฝั่งคลองอยู่ตรงนี้เลยข้างหน้าเราเลย โอ้โห บรรยากาศคือสุด ไปดีกว่าข้างใน ไปครับเดินไปข้างในดีกว่าโห ไว้โคตรดีอ่ะ คือ หน้าหนาวด้วย โคตรแจ่ม บรรยากาศดีจ้านี่ครับ มาถึงแล้วครับผมสองฝั่งคลอง กี่คนอะ นั่ง ริมน้ำ โคตรดีเลยอ่ะโอ้ดูร้านครับผมบรรยากาศดีโคตร เอาอย่างเรื่อง โอ้โห
อ่ะพี่มีใช้หนูก่อน
สวยแบบว่า
ใช้ยี่มัน
สวยเวอร์ บรรยากาศโคตรดีอ่ะไม่น่าเชื่อ จริงๆเห็นรีวิวมาเยอะนะแต่ไม่คิดว่ามันจะสวยเบอร์นี้นะฮะเนี่ย เมนูมันคือ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย เป็นไงบรรยากาศ น่าน่ากินของมึนเมา <laughs> ระหว่างที่นี่ฮะระหว่างที่ตี้เราทำการสั่งอาหารเราก็มีหน้าที่เดินชมบรรยากาศรอบๆของที่นี่นะฮะ โอ้โห โคตรเวอร์ บรรยากาศดีจัดเลยนี่ครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะฮะเนี่ย โอ้โห แล้วเนี่ย สายไป ที่ร้านครับผม แล้วดู โอ้โห บรรยากาศโคตรดีอะ มองจากมุมนี้คือผมบอกว่าอ๋อผมอยู่ริมทะเลนะเชื่อไหม <laughs> น่าจะเชื่อนะ บรรยากาศโคตรดีอ่ะแล้วนี่คือริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ โคตรดีอะ แล้วเนี่ยครับผม บรรยากาศโคตรดีครับผมเนี่ยเหมาะกับตอนช่วงเอ่อเย็นๆเนาะ แบบตอนนี้ที่ผมมาคือห้าโมงพอดีพอดีเลยถึงร้าน แดดกำลังส่องอ่อนๆอ่ะดูดิ โอ้โห โคตรฟินอ่ะแล้วหนาวเลยนะ มีความเย็นนิดนิดนิดนะผมถึงขั้นแอบแอบใส่เสื้อกันหนาวได้เลยนะ โอ้นี่คือเป็นโซนบาร์บาร์เหล้านะฮะเนี่ย โคตรดีอะไว้อะ แล้วข้างบนนี่คือเป็นเต็นท์เนาะคือถ้าเกิดแบบว่าฝนตกนี่เขาจะ กางเต็นท์ออกมาเนี่ยเฮ้ยทำดีอะทำถึงโอ้บรรยากาศดีมากซึ่งตอนนี้เป็นตอนเย็นเนาะ แดดยังมีอยู่เดี๋ยวเราน่ากินข้าวจน แดดน่าจะ หายแล้วมั้งโอ้โหเราดูฮะข้างหลังผมนี่คือต้นคริสต์มาสผมแดดแรงมาก ไวโคตรดีเลยฮะ ผมหมุนไปเรื่อยผมซึ่งข้างหลังผมเนี่ยเขาพายคายักด้วยนะโคตรดีอะ ข้างนอกนู้นโอ้โห แม่น้ำเจ้าพระยา เนี่ยเมื่อสักครู่เรามาตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวเรา มาชมอีกฝั่งหนึ่งของ ร้านนี้ด้วยฮะ ก็ใบก็คล้ายๆกันนะฮะเนี่ย ค่อนข้างที่จะชิลเหมือนกันบรรยากาศโคตรดี ไม่ว่าจะนั่งฝั่งไหนก็ชิลเอาอย่างเรื่องครับผมเพราะว่าข้างหน้าเราคือ แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วแบบ คือจะบอกว่าไงดี มาถูกช่วงเวลาด้วย อากาศกำลังเย็น เย็นกำลังดีนะผมช่วงนี้ก็แบบ ก็ดีเลย คือ ต้องต้องมาสักครั้งเนาะร้านนี้ ร้านริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วเนี่ยขาดไม่ได้บรรยากาศดีอย่างนี้ ของมันต้องคู่กับเบียร์ ไม่ว่าจะบรรยากาศดีแค่ไหนหรือบรรยากาศแย่แค่ไหน เบียร์ก็คือต้องกินนะฮะขาดบ่ได้เลย แล้วนี่ครับผมเมนูของเรามาถึงแล้ว น่ากินโคตร วู้ฮู้ ของมาเพิ่ม แล้วของกินก็มาเพิ่มเรื่อยๆเลยโอ้โห
อะไรก็แม่ไม่นอน
ดูบรรยากาศโคตรอย่างดีอ่ะ นี่โคตรกุ้ง โคตรไปเกลือ ลองดูครับบรรยากาศช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วแบบ โคตรฟินเลยฮะ แสงกำลังดีเนาะ <laughs> กินจนเกลี้ยง กินจนเกลี้ยงครับผม บอกเลยว่าทุกคนอิ่มแล้วครับแต่สองคนนี้ยังกินไม่หยุดครับผมเป็นหน่วยเก็บสแปร์ โอ้ทัชก่อน เฮ้ยนี่บัวลอยเผือก ก็ร้านสองฝั่งคลองเรามาแล้วเราก็กลับแล้ว <laughs> ก็กด Like กด Share กด Subscribe ผมด้วยครับ เนี่ยบรรยากาศโคตรดีเลย ข้างหลังโคตรดีเลยเนาะ อย่าลืมนะเจอกันครับผมคลิปต่อไปนะฮะ บ๊ายบาย